สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเอก ผมมีอาชีพเป็นช่างภาพสารคดี ที่ต้องเดินทางไปทำงานในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศไทย ประสบการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เป็นเรื่องที่เปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล จากคนที่เชื่อในหลักการและเหตุผล มาเป็นคนที่ยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ วันนั้นผมกำลังขับรถคนเดียว เพื่อไปถ่ายงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นงานที่ผมตั้งใจทำมานานหลายเดือนแล้ว ผมตัดสินใจขับรถรวดเดียวตอนกลางคืน เพื่อจะประหยัดเวลา ผมเปิดเพลงฟังเพื่อแก้เหงา และขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงกลางดึก เมื่อรถของผมเข้าสู่ ถนนสาย สี่ศูนย์สี่หก ที่ตัดผ่านสวนยางพาราที่มืดมิดและเงียบสงัด ผมรู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้าง เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจ ผมเปิดวิทยุฟังเพื่อแก้เหงา แต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆ มีเพียงเสียงซ่าๆเท่านั้น ผมพยายามจะโทรหาเพื่อน แต่ก็ไม่มีสัญญาณเช่นกัน ผมรู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นเพราะผมขับรถมาในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เท่านั้น ในขณะที่ผมกำลังขับรถอยู่นั้นเอง โทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นมา ผมเห็นชื่อของเพื่อนสนิทผม ปั้น ปรากฏบนหน้าจอ ผมรับสายทันที เฮ้ย เอก เป็นไงบ้างวะ เสียงของปั้นดังขึ้นมา ก็โอเคอยู่เนี่ย กำลังขับรถอยู่เนี่ย ผมตอบกลับไป ระวังตัวด้วยนะเพื่อน เส้นทางที่คุณไป มันขึ้นชื่อเรื่องความเหี้ยเลยนะ โดยเฉพาะแถวถนนสาย สี่ศูนย์สี่หก เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่ชอบมาโบกรถตอนกลางคืน ปั้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมหัวเราะเบาๆ อย่าคิดมากนะปั้น เรื่องพวกนี้มันก็แค่เรื่องเล่า ที่คนเอาไว้เล่ากันสนุกๆเท่านั้นแหละ ก็นายไม่เคยเจอนี่หว่า ปั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ผมรู้สึกขนหัวลุก หลังจากวางสายจากปั้น ผมก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ที่ผมมาขับรถในถนนเส้นนี้พอดี แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ผมต้องผงะ ผมเห็นเงาตะคุ่มๆของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างทาง เธอสวมชุดสีขาวที่ดูเปียกปอนไปหมด และมีผมยาวปิดใบหน้า เธอกำลังโบกมือให้รถของผม ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และรีบขับรถผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมขับรถไปได้ไม่ไกลนัก ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมมองไปที่กระจกมองหลัง ก็ต้องผงะ ผมเห็นเงาของหญิงสาวคนนั้น กำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของผม เธอกำลังมองมาที่ผม ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ใบหน้าของเธอซีดเผือด และมีรอยเหี่ยวย่นมากมาย ผมกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง ขยับพวงมาลัยโดยอัตโนมัติ รถของผมเสียหลัก และพุ่งชนเข้ากับเสาไฟข้างทางอย่างจัง ผมหมดสติไปทันที ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาล พร้อมกับอาการบาดเจ็บเล็กน้อย พยาบาลบอกว่ามีคนขับรถผ่านมา และโทรแจ้งกู้ภัย ปั้นและครอบครัวมาเยี่ยมผมทันทีที่ทราบข่าว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่รอยช้ำตามร่างกาย คือรอยมือที่เต็มไปด้วยโคลน และเลือดที่ประทับอยู่บนกระจกด้านนอกรถ ซึ่งเป็นฝั่งเดียวกับที่ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นโผล่มา ผมพยายามเล่าเรื่องผู้โดยสารให้ตำรวจฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องผู้หญิงที่หายไปในรถ หลังจากที่ผมออกมาจากโรงพยาบาล ผมก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อที่จะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ ผมขับรถไปตามเส้นทางที่ผมเคยขับไปในคืนนั้น และเมื่อผมมาถึงจุดเกิดเหตุ ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมเห็นป้ายหลุมศพที่ตั้งเรียงรายอยู่ข้างทาง จนรู้สึกขนหัวลุก ผมขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงที่ที่ผมเคยจอดรถ เพื่อดูเด็กสาวคนนั้น และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ รถของผมที่เคยชนเข้ากับเสาไฟข้างทาง ยังคงจอดอยู่ที่เดิม ผมเดินเข้าไปดูรถของผมอย่างละเอียด และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ตุ๊กตาตัวหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่มาก มันเป็นตุ๊กตาที่ผมเคยเล่นตอนเด็กๆ ผมรู้สึกแปลกใจมาก ว่าตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมพยายามที่จะนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น และสิ่งที่ผมจำได้ก็คือ เด็กสาวคนนั้นพูดถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และรีบกลับมาที่รถของผมทันที ผมขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครพูดอะไรกับผมเลย จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ผมจึงตัดสินใจที่จะจอดรถพัก และเข้าไปซื้อกาแฟ เพื่อที่จะให้ตัวเองตื่นตัว เมื่อผมลงจากรถ ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมมองไปที่กระจกข้างรถ ก็ต้องผงะ ผมเห็นเงาของเด็กสาวคนนั้น กำลังยืนโบกมือให้กับผม อยู่ริมถนน และเมื่อเธอมองมาที่ผม เธอก็ยิ้มให้กับผมอย่างน่าสยดสยอง ผมตกใจ และหวาดกลัวมาก และรีบขึ้นรถขับออกไปจากปั๊มน้ำมันนั้นทันที ผมขับรถไปยังที่อยู่ที่หญิงสาวบอกเอาไว้ มันเป็นบ้านไม้เก่าๆ หลังหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ผมเคาะประตู และมีชายชราคนหนึ่งออกมาต้อนรับ ผมแนะนำตัว และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง ชายชราคนนั้นฟังผมอย่างตั้งใจ และเมื่อผมเล่าเรื่องราวทั้งหมดจบลง เขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของผม ชายชราคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ลูกสาวของผมเสียชีวิตในอุบัติเหตุ รถยนต์เมื่อสิบปีที่แล้ว ผมคิดว่าเธอถูกรถชนแล้วหนี แต่ผมไม่เคยรู้เลย ว่าเธอเสียชีวิตไปพร้อมกับคนรักของเธอ ชายชราคนนั้นเดินเข้าไปในบ้าน และหยิบรูปภาพใบหนึ่งออกมา มันเป็นรูปภาพของหญิงสาวที่ผมเจอในกระจกมองหลัง เธอกำลังยืนยิ้ม อยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดแต่งงาน ผมรู้สึกขนหัว ลุกไปทั้งตัว แต่ก็รู้สึกโล่งใจ ที่ผมได้ช่วยให้วิญญาณของเธอ ได้พบความสงบสุข ผมบอกลาชายชราคนนั้น และเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทาง ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ผมไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมหันไปมองกระจกมองหลัง และสิ่งที่ผมเห็นก็คือเงาของหญิงสาวคนนั้น เธอกำลังยิ้มให้กับผมอย่างมีความสุข ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แต่ก็รู้สึกโล่งใจ ที่ผมได้ช่วยให้วิญญาณของเธอ ได้พบความสงบสุข ผมขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้าน ผมจอดรถและลงจากรถทันที และเมื่อผมหันไปมองรถอีกครั้ง ผมก็เห็นเงาของหญิงสาวคนนั้นกำลังยืนโบกมือให้กับผมอยู่ริมถนน และเมื่อเธอมองมาที่ผม เธอก็ยิ้มให้กับผมอย่างน่าสยดสยอง ผมตกใจและหวาดกลัวมาก และรีบขึ้นรถขับออกไปจากบ้านนั้นทันที หลังจากนั้น ผมก็ไม่กล้าที่จะขับรถในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ยังคงติดตาตรึงใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ และทำให้ผมเชื่อว่า บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ มันมีอยู่จริง ผมตัดสินใจที่จะใช้ประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานั้น มาแต่งเพลง เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่ผมได้พบเจอมาให้ทุกคนได้ฟัง และผมก็หวังว่า เพลงของผมจะช่วยให้คนที่ต้องเดินทางในยามวิกาล มีสติ และระมัดระวังในทุกเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ ประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานั้น เป็นบทเรียนสำคัญ ที่สอนให้ผมรู้ว่า บางครั้ง เส้นทางที่ดูเหมือนจะช่วยให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น อาจจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่เราไม่อยากพบเจอ ความอยากรู้อยากเห็น หรือความประมาทในบางช่วงเวลา อาจจะต้องแลกมาด้วยความกลัว ที่ฝังลึกในใจไปตลอดชีวิต ดังนั้นแล้ว หากเราต้องเดินทางในยามวิกาล ขอให้ทุกคนมีสติ และระมัดระวังในทุกเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้รวบรวมเรื่องราวหลอนๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเรื่อยๆ และถ้าใครมีประสบการณ์ขนหัวลุกที่อยากจะแบ่งปัน ก็สามารถส่งเรื่องราวมาให้ผมได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความน่ากลัวนั้นไปพร้อมๆกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ